ในโลกนี้ไม่มีผู้หญิงที่ขี้เหร่ มีแต่ผู้หญิงที่ขี้เกียจ Helena Rubinstein เป็นคนแรกในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในโลกนี้ เธอเป็นคนคิดค้นครีมกลางวันและครีมกลางคืน เธอได้คิดค้นมัสคาราแมติกกันน้ำแท่งแรกของโลก และที่สำคัญนั่นคือจุดเริ่มต้นของเครื่องสำอางและรองพื้นมากมายเฉดโทนที่เราใช้กันในทุกวันนี้ ใครจะไปคิดครับว่าครีมกระปุกเล็กๆแค่นี้จะมีประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีฝังอยู่ข้างใน วันนี้เราจะมาพูดถึงผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งครับที่สูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เซนติเมตรเท่านั้น แต่เธอสามารถสร้างอาณาจักรความงามที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกได้ เธอคนนี้มีทั้งความเก่ง ความสามารถ มีอำนาจมีชื่อเสียง และเป็นเศรษฐีนีที่สร้างอาณาจักรของเธอขึ้นมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองล้วนๆ คนแรกของโลก จนเธอได้รับฉายาว่ามาดาม เธอคนนี้คือ Helena Rubinstein จักรพรรดินีแห่งวงการความงาม ซึ่งเสกสร้างธุรกิจของเธอขึ้นมาจากครีมเพียงไม่กี่กระปุกนะครับ จนวันนี้เป็นแบรนด์อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี และเป็นผู้นำของความงามในหมวด Avant-Garde Skincare เวลาที่ปืนนึกถึงผู้หญิงที่ชื่อว่า Helena Rubinstein นะครับ ปืนจะนึกถึงภาพลักษณ์แบบนี้ครับ ก็คือภาพของผู้หญิงที่โก้แกลม แล้วก็ดุดัน แต่จริงๆแล้วกว่าเธอจะมาเป็นผู้หญิงคนนี้ได้ เธอผ่านประสบการณ์แล้วก็การเดินทางในชีวิตมาอย่างโชคโชนนะครับ จุดเริ่มต้นของเธอนั้น เธอเกิดในวันคริสต์มาส เกิดที่เมืองคราคาวในประเทศโปแลนด์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ตัวเลข หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง นี้เป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะจริงๆแล้วมีบันทึกไว้ หลายแบบเหมือนกันว่าเธอเกิดในปีอื่นๆ ฉะนั้นเนี่ยปีเกิดเราไม่ค่อยแน่ใจอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่มันน่าสนใจคืออย่างนี้ครับ มันเกี่ยวกับความอ่อนเยาว์ของเธอ จนทำให้เธอสามารถที่จะตุกติกล้อเล่นกับอายุของเธอกับผู้ที่เธอพบได้ ฉะนั้นจึงมีการบันทึกอายุของเธอที่แตกต่างกันไป เพราะเธอดูอ่อนเยาว์กว่าอายุจริงๆของเธอ แล้วก็มีบันทึกถึงขนาดว่าเธออาจจะเคยลดอายุของเธอไปถึง เก้า ปีด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอะไรที่ทำให้เธอลดอายุของเธอได้มากขนาดนั้น ชื่อจริงของเธอไม่ใช่เฮเลนานะครับ ชื่อจริงของเธอจริงๆแล้วชื่อว่าชาจารูบินสไตน์ ชาจาคนนี้เป็นพี่สาวคนโต ของน้องๆเจ็ดคน รวมกันแล้วก็แปลว่าครอบครัวนี้มีลูกสาวด้วยกันทั้งหมด แปด ชีวิตด้วยกัน เธอเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยนะครับ แล้วก็อาศัยอยู่ในบ้านที่มีขนาดใหญ่ก็จริง แต่ก็ค่อนข้างที่จะทรุดโทรม แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากมหาวิหาร แต่ตัวเธอเองนั้นได้ถูกบันทึกไว้ว่าเธอไม่เชื่อในเรื่องของศาสนา แต่เธอเชื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์ ด้วยความที่เป็นพี่สาวคนโตนะครับ เธอจึงมีหน้าที่ดูแลน้องๆทั้งเจ็ดคน เธอจะมีพื้นที่อยู่ห้องใต้หลังคาฮะ ซึ่งเธอก็คล้ายๆว่าจะสร้างเป็นเนอร์เซอรี่เอาไว้ควบคุมดูแลน้องๆ จนได้ฉายาว่านกอินทรีฉะนั้นแปลว่าเธอคนนี้ต้องมีความเด็ดเดี่ยว แล้วก็มุ่งมั่น แล้วก็ อาจจะดุด้วยนะ แม้ว่าครอบครัวของเธอจะไม่ได้มีเงินมีทองมากมายมหาศาลนะครับ แต่ว่าครอบครัวรูบินสไตน์นั้นก็เป็นครอบครัวที่มีเครือข่ายกับ ผู้รักมักดีหรือว่าคนที่มีสตางค์ทำให้เธอได้เห็นไลฟ์สไตล์หรือว่าได้เห็นความเป็นไปในครอบครัวเหล่านั้น สิ่งหนึ่งที่เธอสังเกตเห็นฮะก็คือศิลปะ ศิลปะในยุคที่เธอเกิดนั้นเป็นศิลปะที่เรียกว่า Modern Art ซึ่งกำลังจะเคลื่อนคล้อยไปสู่ศิลปะที่เรียกว่า Surrealism หรือว่าศิลปะเหนือจริงทำให้เธอเริ่มตั้งคำถามนะครับว่าความงามนั้นจะสามารถพัฒนาและก็ร่วมสมัยแบบศิลปะได้หรือเปล่า ในขณะเดียวกันฮะจะมีปัจจัยอะไรที่จะทำให้ความงามนั้นก้าวไกลออกจากจุดของธรรมชาติ ไปได้อีกบ้าง และคำตอบที่เธอค้นพบก็คือวิทยาศาสตร์นั่นเอง ครอบครัวรูบินสไตน์นั้นมีคนสนิทอยู่คนหนึ่งครับ เป็นนักแสดงหญิงชาวโปแลนด์ที่มีชื่อเสียงมากๆเลยในยุคของเธอ เธอชื่อว่ามอเจสกา และมอเจสกาคนนี้ครับเป็นคนที่แนะนำให้ครอบครัวนี้ได้รู้จักกับครีมบำรุงผิวสูตรพิเศษ ซึ่งประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาสำหรับเธอโดยเฉพาะครีมชนิดนี้นะครับเป็นครีมที่ปรุงโดยเภสัชกรที่ชื่อว่าเลคับสกี้และเธอก็ได้แบ่งปันให้กับครอบครัวนี้ได้ใช้ และทำให้เด็กสาวที่ชื่อว่าชาจารูบินสไตน์นั้นได้สัมผัสกับครีมอัศจรรย์เป็นครั้งแรก ด้วยความที่ครอบครัวนี้มีลูกสาวมากถึง แปด คนนะครับ พ่อแม่จึงจะต้องเข้ามาช่วยกันบริหารจัดการความเป็นไปของลูกสาว พาลูกสาวไปออกเรือน เริ่มต้นขึ้นจากลูกสาวคนแรกก็คือชาจารูบินสไตน์หรือว่าเอเลนาในกาลต่อมานั่นเอง ชาจานั้น ไม่ยอมแต่งงานครับ ไม่ว่าจะสรรหาผู้ชายที่ดีมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่มาให้เธอ เธอก็ปฏิเสธเรียบทุกรายจนอายุ ยี่สิบสี่ ซึ่งถือได้ว่าเป็น an old package หรือว่าความอับอายของครอบครัวนะครับ นั่นทำให้คุณพ่อของเธอฮะตัดสินใจว่าเธอจะเป็นความอับอายของครอบครัวที่ประเทศโปแลนด์ต่อไปไม่ได้อีกต่อไปแล้ว จึงจับเธอส่งขึ้นเรือฮะ ขึ้นเรือเดินทางเป็นเดือนฮะมีบันทึกไว้ว่าเดินทางถึง สอง เดือนครึ่ง เพื่อที่จะจับเธอไปอยู่กับลุงทางฝั่งแม่นะฮะ ที่เมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย การเดินทางขึ้นเรือของเธอในครั้งนี้นะฮะหอบหิ้วข้าวของสัมภาระไปไม่กี่ชิ้นเท่านั้นเองครับ แต่ ท่ามกลางเสื้อผ้าน้อยชิ้นนั้นยังมีครีม เครมวาลาส จากมอเจสกา สิบสอง กระปุกครับ ซึ่งแม่ของเธอนั้นได้แอบหยอดเข้าไปอยู่ในกระเป๋าเดินทางของลูกสาวของตัวเองด้วย และครีม สิบสอง กระปุกนี้เองครับ เป็นครีมที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของลูกสาวคนโตคนนี้ รวมถึงเป็นครีมที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของวงการความงามโลก และในขณะเดียวกัน ขณะที่อยู่บนเรือนั้น ชาจ้ารูบินสไตน์ก็เกิดความคิดหนึ่งขึ้นมาครับ คือเธอจะเปลี่ยนแปลงตัวเธอเองด้วย เธอจึงเลือกเปลี่ยนชื่อจากชาจ้ากลายเป็น HelenaRubinstein เมื่อถึงประเทศออสเตรเลียนะครับ HelenaRubinstein ได้พบกับสองสิ่งที่แปลกใหม่ในชีวิตของเธอครับ อย่างแรกก็คือเธอจำเป็นที่จะต้องขี่ม้าให้ชำนาญ และอย่างที่สองคืออากาศที่เปลี่ยนแปลงไป อากาศนี้คืออากาศร้อนแรงแผดเผา แล้วก็แห้งมาก ซึ่งเป็นภูมิอากาศที่แตกต่างจากถิ่นกำเนิดของเธอที่มีความหนาวเหน็บซึ่งเธอจากมา ครีม สิบสอง กระปุกนี้จึงเริ่มเข้ามามีบทบาทกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปครับเฮเลนามีหน้าที่หนึ่งอย่างที่เมลเบิร์นนะครับ ก็คือเป็นคนดูแลแผงที่ตลาดของลุงของเธอ แผงนี้เองเป็นจุดที่ทำให้เธอได้ศึกษาเรื่องของเงินเงินทองทองแล้วก็ธุรกิจ ซึ่งเดี๋ยวจะมีประโยชน์กับเธอในอนาคต แต่มีหนึ่งอย่างฮะที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือที่แผงที่ตลาดนะครับ มักจะมีผู้หญิงเที่ยวเข้ามาถามเธอครับ ถามว่าทำไมผิวหน้าของเธอนั้นจึงเรียบเนียนใส สวยกว่าผู้หญิงคนอื่นๆในเมลเบิร์น เพราะต้องบอกอย่างนี้ฮะว่าแสงแดดที่แผดเผานั้นทำให้ผิวของคนส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะกร้าน แต่ผิวของเธอกลับเป็นผิวที่เรียบเนียนสวยมากกว่าคนอื่นๆ จุดนี้เองฮะเป็นจุดที่ชื่อเสียงของครีม สิบสอง กระปุกของเฮเลนาจึงเริ่ม ทะยานไกล ไกลออกไปจนถึงหูของเพื่อนที่ร่วมขี่ม้าของเธอครับ จึงมีการทดลองครีม สิบสอง กระปุกนี้กัน นั่นคือจุดแรกที่ HelenaRubinstein เริ่มที่จะแบ่งขายครีมกระปุกน้อยๆของเธอ การแบ่งขายครีม สิบสอง กระปุกในครั้งนั้นนะครับ เริ่มทำให้ชื่อเสียงของ HelenaRubinstein และครีมของเธอนั้นขจรกระจายออกไปไกล จนเธอเริ่มที่จะหัวใสคิดว่ามันน่าจะเป็นธุรกิจของเธอได้ เธอจึงค่อยๆเริ่มสร้างธุรกิจเล็กๆของเธอในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ แต่จุดที่โดดเด่นฮะไม่ใช่เพียงแค่คุณภาพของครีมของเธอเท่านั้น แต่เป็นวิธีการขายของเธอ เพราะเธอใช้วิธีการขายโดยการบอกว่านี่คือครีมสูตรลับจากยุโรป เป็นครีมที่ผสมผสานปริศนา เป็นครีมที่ผสมผสานการแพทย์ ผสมผสานวิทยาศาสตร์ ทำให้ไม่นานฮะ ครีมของเธอนั้นจึงเป็นครีมที่ มีประวัติ เป็นของหายาก เป็นของหรูหรา และเป็นที่ต้องการของผู้คนมากมาย จุดนี้เองฮะเป็นจุดที่เธอเริ่มมองการไกล ว่าเธออยากที่จะขยายกิจการของเธอจากหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงนอกเขตเมืองเมลเบิร์น เข้าไปสู่ถนนสายหลักของเมืองเมลเบิร์นซะเลย เธอจึงยืมเงินครับ สองร้อย ห้าสิบ ปอนด์แล้วก็เปิดกิจการอย่างเป็นทางการของเธอบนถนนสายหลักสายนั้น และเธอเปิดอยู่ สี่ ปีด้วยกันครับ ช่วงเวลา สี่ ปีที่ยังไม่หนำใจนี่เองฮะทำให้เธอคิดว่าเธอจะไปให้ไกลกว่านี้อีกครับ เธอจึงตัดสินใจที่จะ ไปลงเรียนครับ แต่คราวนี้เธอไปเรียนเรื่องที่เกี่ยวกับเภสัชวิทยาศาสตร์ และการแพทย์ เธอเรียนให้ลึกฮะกับคณะแพทย์แล้วก็เภสัชกรชาวเบอร์ลิน เธอใช้เวลาเรียนด้วยกันถึง สิบแปด เดือน และปืนต้องขีดเส้นใต้ เส้นหนาๆไปเลยนะฮะว่า เธอกำลังก้าวเข้าไปสู่ดินแดนที่ในยุคนั้นเป็นดินแดนที่ครอบครองโดยผู้ชายเท่านั้น เมื่อเล่าเรียนครบ สิบแปด เดือนแล้วนะครับ เธอจึงเดินทางอีกครั้งหนึ่งครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย เพื่อเข้าสู่กรุงลอนดอน ซึ่งในขณะนั้นเป็นศูนย์กลางของยุโรปทั้งหมดนะครับ ปกครองโดยกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่ เจ็ด และควีนอเล็กซานดราจากเดนมาร์ก และที่ลอนดอนนี้เองครับ เป็นที่ที่เธอได้ทำความรู้จัก แล้วก็รวบรวมผู้หญิงกลุ่มหนึ่งครับ ซึ่งกลายเป็นชุมชนสตรีแพทย์เภสัชและวิทยาศาสตร์ในภายหลัง เธอได้รวบรวมสตรีเหล่านี้เข้ามาจนสามารถที่จะเปิดซาลงในย่านเมแฟร์ ซึ่งเป็นซาลงในย่านที่เรียกว่าเป็นถิ่นของผู้ลากมากดีของกรุงลอนดอนนะครับ ความสำเร็จของซาลงของเธอนั้นไต่ระดับจากผู้ลากมากดีขึ้นไปจนถึงกลายเป็นคนที่ดูแลความงามให้กับราชินีของประเทศอังกฤษ ที่ลอนดอนนี่เองนะครับเป็นจุดที่เธอเริ่มมีไอเดียเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับตัวเธอเอง และจุดที่เธอดึงเข้ามาใช้ฮะก็คือเรื่องของเสื้อผ้าการแต่งกาย ให้สมฐานะของนักธุรกิจหญิงผู้ก้าวแกร่ง ปืนใช้ดูสองรูปครับ รูปนี้ฮะเป็น รูปแรกเป็นรูปตอนที่เธอเริ่มที่จะ ปรับโฉมของตัวเองแล้วโดยการตัดเสื้อจากช่างแฟชั่นอันดับหนึ่งเลยในยุคนั้นก็คือกูตูริเย่ที่ชื่อว่าชาลส์เฟเดริกเวิร์ธในขณะเดียวกันเมื่อชาลส์เฟเดริกเวิร์ธเริ่มที่จะแผ่วลงนะครับ เธอก็ก้าวไปสู่ สไตล์ถัดไปครับก็คือสไตล์ที่มีกลิ่นอายของ Orientalism โดยดีไซเนอร์ที่ชื่อว่าพอล ปัวเร่คุณอาจจะคิดว่านี่คือการเปลี่ยนจากช่างคนหนึ่งมากลายเป็นช่างอีกคนหนึ่ง แต่จริงๆแล้วนี่คือภาพลักษณ์ระดับมหากาฬเลย เพราะการที่เธอเปลี่ยนจากช่างคือชาลส์เฟเดริกเวิร์ธที่ทุกๆคนใส่กัน กลายมาเป็นพอล ปัวเร่ที่ถือว่าเป็นผู้ล้ำหน้าแฟชั่นในขณะนั้นทำให้ตัวเธอเองมีภาพลักษณ์ที่ก้าวหน้าแล้วก็หัวสมัยใหม่ แล้วก็กลายเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งมีสไตล์โดดเด่น เฉพาะตัว แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นครับ ก็คือประเทศอังกฤษนั้นก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาของการไว้ทุกข์ครับทำให้ HelenaRubinstein นั้นตัดสินใจว่าเธอจะเดินทางอีกครั้งหนึ่งครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เธอเดินทางเข้าสู่กรุงปารีส ซึ่งถือว่าเป็นเมืองที่รุ่งเรืองมากๆในยุโรปในขณะนั้นนะฮะ และเธอก็ได้ทำสิ่งหนึ่งครับ ก็คือเธอได้เปิดซาลงในทันทีฮะ และเธอได้ทำสิ่งนี้ครับ เธอได้ ร่อนจดหมายเชิญสตรีที่มีชื่อเสียงครับ ให้มานวดระบบ Swedish Massage กับเธอ นวดฟรี และหนึ่งในนั้นก็มี นักประพันธ์หญิงนามอุโคตคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าโกเลตกลายมาเป็นลูกค้าของเธอ จากนวดฟรีครั้งแรก กลายเป็นติดใจนวดบ่อยครั้งเข้าครับ แล้วก็กลายไปเป็นคนที่ช่วยโฆษณาคุณภาพของบริการและสินค้าของเฮเลนาจนถึงขนาดที่ครั้งหนึ่งโคเลตนั้นเคยให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ฮะว่าการนวดนั้นเป็นหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งของสตรี มิฉะนั้นแล้วเราจะมีสิ่งใดไปยื้อยุดชู้รักของเราให้อยู่กับเราไปตลอดกาลได้ล่ะ เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งตั้งเขานะครับทำให้สามีและลูกของเธอซึ่งเป็นชาวอเมริกันนั้นต้องเดินทางกลับอเมริกาเพื่อไปรบ จุดนี้เองฮะเป็นจุดที่เอเลนารูบินสไตน์ตัดสินใจเดินทางเข้าอเมริกาด้วยครับ แต่เธอเลือกที่จะเข้านิวยอร์กเพื่อที่จะเปิดซาลงสาขาใหม่ ซาลงสาขาใหม่ ที่นิวยอร์กนี้เองเป็นจุดที่เธอใช้ชื่อเสียงของเธอจากครั้งที่เป็นผู้ดูแลความงามของควีนอังกฤษ ในการโฆษณาว่าเธอมีความสามารถมากๆ และเมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลงครับ เธอก็เดินทางกลับมาที่กรุงปารีสอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้เธอก็ใช้ชื่อเสียงที่เธอปลูกสร้างขึ้นมาที่นิวยอร์ก มากลายเป็นจุดที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักยิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็เข้ามาอยู่ในสังคมของผู้ลากมากดี แล้วก็ผู้ที่มีความสามารถรวมถึงศิลปินต่างๆของกรุงปารีส จุดนี้เองถ้าเรามองกันดีๆ เอเลนารูบินสไตน์ใช้การเข้าสังคมของเธอนั้นเป็นจุดในการโปรโมทและโฆษณาความสามารถสินค้าและบริการของเธอด้วยครับ อันที่จริงสิ่งที่ HelenaRubinstein ทำนั้นไม่ใช่การขายครีมนะครับ แต่เธอได้เปลี่ยนวิธีการคิดและวิธีการมองความงามของสตรีทั่วโลก ก่อนหน้านี้ความงามนั้นเป็นเรื่องที่ถูกมองว่าเป็นเรื่องฟุ่มเฟือย เป็นเรื่องของผู้หญิง หรือเป็นสูตรลับประจำครอบครัวที่ไม่ได้มีการเผยแพร่ แต่เฮเลนาสร้างชุดความคิดใหม่ขึ้นมาครับ คือชุดความคิดที่ว่าความงามนั้นเข้าถึงได้ เวลาที่เราพูดถึงผู้หญิงในอดีตนั้น เราจะเห็นว่าบทบาทของพวกเธอจะอยู่ในครัวใช่ไหมครับ HelenaRubinstein ก็มีครัวเหมือนกันครับ แต่ครัวของเธอนั้นเป็นครัววิทยาศาสตร์ความงามครับ ฐานการผลิตของเธอนั้นเป็นฐานการผลิตที่แตกต่างจากนักธุรกิจหญิงความงามท่านอื่นๆ เพราะว่าเป็นห้องแลบ เธอจะใส่ชุดกาวน์สีขาวแบบนี้ อยู่เคียงข้างกับพนักงานคนอื่นของเธอ ซึ่งมีทั้งเภสัชกร มีทั้งแพทย์ มีทั้งนักวิทยาศาสตร์ คิดค้นสูตรใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ผู้หญิงงดงามขึ้น จุดนี้เองนะฮะ เป็นจุดที่มีผู้ชายหรือว่านักธุรกิจชายหลายๆคนฮะ ดูถูกดูแคลนเธอ ในการบอกว่าเธอคงจะไม่เก่งละสิท่าในการเป็นภรรยาที่ดี จึงจะต้องเลือกออกมาจากครัวของตัวเอง แล้วสร้างครัววิทยาศาสตร์ให้กับธุรกิจของตัวเอง แต่เธอไม่ย่อท้อฮะ เธอก้าวแกร่งและเธอบอกว่า นี่คือบทบาทที่เธอจะสร้างให้ นี่คือการ empower บทบาทของผู้หญิงที่มากกว่าการอยู่เพียงแค่ในครัว ฉะนั้นจะมีบ่อยครั้งนะฮะที่เราจะเห็นภาพของเธอนั้นใส่ชุดกาวสีขาวแบบที่ปืนเล่าให้ฟังนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะมีภาพหลาย ๆ ครั้งเหมือนกันนะฮะที่จะเห็นว่าผู้คนรายล้อมใน laboratory ของเธอนั้นใส่ชุดกาวสีขาวฮะแต่ว่าเธอนั้น ใส่ชุดโอ๊ตกูตูสวยงามมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าจากพอโปเร่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าจากเอลซ่าสแกปเปเรลลี่หรือไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าจากบาเลนเซียกาหรือไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าจากแบรนด์ชาแนล เธอจะใส่ชุดโอ๊ตกูตูสวยงามนะครับที่มีกลิ่นอายของความเป็นชุดทำงาน พร้อมกับใส่เครื่องศีรษะหรือว่าหมวกที่คลุมผมสีดำขลับของเธอ ร่วมงานอยู่ใน laboratory หรือว่าห้องแลบนะฮะ และห้องแลบนี้ก็ต้องบอกอีกว่าเป็นห้องแลบที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเธอทำงานอยู่ที่ห้องแลบแล้วเธอก็ลงไปปาร์ตี้กับเพื่อน ๆ ของเธอที่มีชื่อเสียงฮะไม่ว่าจะเป็นชองคอกโต ไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลชาแนลไม่ว่าจะเป็นซาวาดอร์ดาลีซึ่งคนเหล่านี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับโลกทั้งสิ้น แล้วเธอก็จะแอบแวบกลับขึ้นมาที่ห้องแลบของเธอ เพื่อที่จะคิดค้นนวัตกรรมที่เธอเชื่อต่อไป นอกจากเครมวาลาสหรือว่าครีมวาลาสกระปุกแรกที่ทำให้เธอมีชื่อเสียงขึ้นมานะครับ เธอยังต่อยอดเอานวัตกรรมเข้ามาผสมผสานจนกลายเป็นหัวจิตหัวใจของแบรนด์ HelenaRubinstein สิ่งหนึ่งครับก็คือเธอได้เลือกที่จะปฏิบัติการในห้องแลบครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอาสมุนไพร ผลไม้ หรือดอกไม้มาผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ฮะเพื่อสกัดหาสารที่มีประโยชน์กับความงามของสตรี หรือไม่ว่าจะเป็นการนำเอากลีบกุหลาบหรือกลีบดอกไม้ต่างๆ นั้นมาอัดความร้อนจนค้นพบคุณภาพพิเศษ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับคือผลลัพธ์ที่มาดามอวังกาดนั้นได้ร่วมมือเคียงข้างกันกับนักวิทยาศาสตร์ นักการแพทย์ และเภสัชกร เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา จนท้ายที่สุดแล้วแบรนด์ของเธอได้ชื่อว่าเป็น Avant-Garde Skincare หรือว่าเป็น Skincare ครีมบำรุงผิวที่มีความล้ำสมัยและล้ำหน้ากว่าครีมอื่นๆในท้องตลาดทั่วไป มาดาม Avant-Garde ที่ชื่อว่า HelenaRubinstein คนนี้นะครับ เป็นคนแรกที่บุญต้องทำอย่างนี้เลย คนแรกในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในโลกนี้ อย่างหนึ่งฮะคือเธอเป็นคนคิดค้น การจัด แบ่งหมวดหมู่ประเภทผิวของเราครับ ที่เราใช้ผลิตภัณฑ์กันทุกวันนี้แล้วบอกว่ามีผิวมัน ผิวแห้ง ผิวผสม เธอคนนี้เป็นคนแรกที่จัดหมวดหมู่นี้ให้เรา ในขณะเดียวกันทุกวันนี้เรามีครีมกลางวันและครีมกลางคืน มี day cream และมี night cream เธอคือคนแรกที่เป็นคนนำเสนอชุดความคิดนี้ฮะว่า ในเมื่อผิวของคนเราทำงานตอนกลางวันแตกต่างจากการทำงานเมื่อเราพักผ่อนนอนหลับในตอนกลางคืนครีมที่เราใช้ก็จะต้องมีคุณสมบัติในการทำงานกับผิวของเราที่แตกต่างกันด้วยในขณะเดียวกันนะครับเธอก็ยังเป็นคนแรกครับที่คิดค้นระบบวิธีการนวดหน้าอย่างมีขั้นมีตอนฮะระบบวิธีการนวดหน้านี้นะครับเป็นระบบวิธีการที่จะทำให้ ช่างในซาลอนก็ดีสามารถที่จะมีขั้นตอนการนวดที่มีประสิทธิภาพหรือในขณะเดียวกันเมื่อคุณไม่ได้เข้าซาลอนแต่คุณซื้อกระปุกครีมของ Helena Rubinstein กลับไปใช้เองที่บ้านคุณก็มีการนวดที่มีระบบ การนวดที่มีระบบนี้คืออะไรเดี๋ยวจริงๆแล้วปืนจะลองทำให้ดูคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราจะเอาภาพ insert ขึ้นหนึ่งในวิธีการนวดของเธอฮะคือการนวดแบบนี้ครับ เธอเป็นคนที่คิดค้นระบบวิธีการนวดเพื่อสร้างการกระชับ ช่วงคางในขณะเดียวกันเธอ ได้คิดค้นการนวดแบบนี้ครับ การนวดที่หลายๆคนเรียกว่าการดีดเปียโนบนผิวหน้า เพื่อที่จะทำให้ช่วงใต้ตาแล้วก็ช่วงโหนกแก้มนั้นกระชับแล้วก็เฟิร์มขึ้น ในขณะเดียวกันก็ยังจะมีการนวดแบบนี้ด้วยครับในการนวด ช่วง ดวงตา นี่คือการนวด ง่ายๆที่เธอจัดระบบการนวดอย่างเป็นขั้นเป็นตอนทำให้คุณผู้หญิงทั่วโลกสามารถที่จะซื้อครีมของเธอไปนวดได้อย่าง งดงามที่บ้านตอนสมัยที่เธออยู่ที่อเมริกาเธอก็เป็นคนที่ช่างสังเกตมากๆครับเพราะว่ามันมีช่วงที่อากาศหนาวเย็นมากๆเลยแล้วก็เธอสังเกตเห็นว่าทำไมสตรีหลายๆคนจึงมีจมูกที่แดงแต่ผัดแป้งด้วยแป้งที่ขาวมากทำให้ผิวนั้นไม่สม่ำเสมอกันเธอจึงคิดค้นระบบของรองพื้นหลากหลายเฉดโทนซึ่งพัฒนามากลายเป็นสินค้ามากมายมหาศาลในเครือข่ายของ Helena Rubinstein และที่สำคัญนั่นคือจุดเริ่มต้นของเครื่องสำอางและรองพื้นมากมายเฉดโทนที่เราใช้กันในทุกวันนี้และเธอยังเป็นคนแรกอีกเช่นกันครับที่ คิดค้น การกระชับผิวด้วยกระแสไฟฟ้าครับเธอคนนี้ใช้วิทยาศาสตร์ในการสร้างชิ้นงานและบริการมากมายมหาศาลจนเธอสามารถที่จะเปิดสิ่งที่เราเรียกว่าคลินิกความงามฮะและคลินิกความงามของเธอนั้นเป็นคลินิกความงามแบบเป็นทางการครบวงจรนะฮะให้หญิงสาวมากมายได้มาใช้เวลาในการเสริมความงามกันตั้งแต่เช้าจรดเย็นเริ่มต้นกันตั้งแต่กระบวนการดูแล รูปร่างด้วยเครื่องมือพิเศษการนวดหน้าการนวดตัวการอบไอน้ำเรื่อยไปจนถึงการที่ผู้หญิงจะได้มีโอกาสทดลองใช้ผลิตภัณฑ์มากมายมหาศาลของ Helena Rubinstein ก่อนที่จะซื้อหากลับบ้านไปใช้ที่บ้านของตัวเองครับและเธอก็เป็นคนแรกอีกเช่นกันครับที่ เปิดโรงเรียนครับ โรงเรียนสอนศิลปะด้านความงามโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นความงามที่จัดหมวดหมู่คอร์ส แต่ละรูปแบบมากมายมหาศาลแตกต่างกันไป ทำให้คนที่ไปเรียนนั้นสามารถออกมาสร้างงานสร้างอาชีพได้ โดยตั้งโจทย์อยู่บนความเชื่อที่ว่าความงามคือสิทธิชนิดหนึ่งของสตรีทุกคน หรือแม้แต่ในยุคที่นางเอกภาพยนตร์ขาวดำยังต้องใช้ถ่านมาบดเพื่อทาตานะครับให้สวยงาม เธอได้คิดค้นมัสคาราแมติกให้ผู้หญิงปัดขนตาได้ง่ายขึ้น ซึ่งหลังจากนั้นได้ต่อยอดมากลายเป็นมัสคาร่ากันน้ำแท่งแรกของโลก แบบที่เราใช้กันทุกวันนี้ครับ ในช่วงโค้งท้ายก่อนเธอเสียชีวิตนะครับ มีการบันทึกไว้ว่าผู้หญิงตัวเล็กๆที่ชื่อว่า Helena Rubinstein นั้น มีพนักงานในบริษัทของเธอถึง สามหมื่น คน แม้ว่าวงการบิวตี้จะเป็นเรื่องสวยๆงามๆนะครับ แต่แน่นอนว่าเส้นทางธุรกิจของ Helena Rubinstein นั้น ย่อมไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เธอมีคู่แข่งอยู่หนึ่งคนครับ ซึ่งผู้หญิงท่านนั้นก็คือเอลิซาเบธอาร์เดนอีกค่ายความงาม ซึ่งทั้งสองคนนั้นไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ แต่ห้ำหั่นกันผ่านทางธุรกิจการตลาดแล้วก็การโฆษณา ถ้าเกิดใครที่สนใจเรื่องราวของทั้งสองคน คุณสามารถไปอ่านในหนังสือที่ชื่อว่า War Paint ได้พูดถึงเรื่องราวของการห้ำหั่นต่อสู้ของผู้หญิงทั้งสองคนนี้ หรือถ้าเกิดคุณไม่อยากอ่านเป็นฉบับหนังสือ ก็ลองไปหาละครเวทีชมในชื่อเดียวกันที่ชื่อว่า War Paint เป็นละครระบบมิวสิควลหรือว่าละครเพลงนะครับ พูดได้เลยว่าคู่แข่งสองคู่นี้เป็นสงครามเย็นย่อมๆในอุตสาหกรรมบิวตี้ครับ เล่ามาถึงตรงนี้นะฮะ ก็จะขอหยิบยกประโยคเด็ดประโยคนึงขึ้นมาครับ เป็นวรรคทองวรรคหนึ่งที่ Helena Rubinstein เคยพูดไว้ครับ เธอเคยพูดว่าในโลกนี้ไม่มีผู้หญิงที่ขี้เหร่ มีแต่ผู้หญิงที่ขี้เกียจ ฟังแบบนี้นะฮะ ก็คิดว่า แหมถ้าเกิดสมมติว่าเธออยู่ยุคนี้แล้วเธอพูดประโยคนี้ก็น่าจะติดแฮชแท็กอาจจะเป็นไวรัลใน TikTok ได้ Helena Rubinstein เสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เธอได้ทิ้งมรดกยิ่งใหญ่ไว้ก็คือเครือธุรกิจของเธอ ซึ่งในวันนี้ได้เข้ามาอยู่ภายใต้ L'Oreal Group และยังเป็นหนึ่งในไลน์หรูอันดับต้นๆที่เน้นสกินแคร์คุณภาพสูงในเครือความงามที่ได้ชื่อว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลก คุณอุปการของ Helena Rubinstein นะครับ ไม่ใช่เรื่องของการคิดค้นหรือขายครีมที่มีคุณภาพเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของชุดความคิดและความเชื่อ ซึ่งเธอเชื่อว่าความงามนั้นสร้างได้ ซึ่งสอดคล้องไปกับสโลแกนของบริษัทแม่ที่ว่าสร้างความงามที่ขับเคลื่อนโลก นี่คือเรื่องราวของ Helena Rubinstein จักรพรรดินีแห่งโลกความงามในยุคสมัยใหม่ ผู้หญิงตัวเล็กๆที่เชื่อในเรื่องของนวัตกรรม จนเธอกลายมาเป็นหนึ่งในสตรีที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรของใครหรือประวัติศาสตร์บทไหน ฝากติดตามชมกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อยากให้เขียนคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆว่าฟังเรื่องราวของเธอแล้วรู้สึกอะไร เกิดแรงบันดาลใจขนาดไหน แต่อย่างที่ปืนบอกไว้นะฮะว่า HelenaRubinstein เคยพูดไว้แล้วว่า ไม่มีผู้หญิงที่ขี้เหร่ มีแต่ผู้หญิงที่ขี้เกียจ ฉะนั้นปืนขอทาครีมก่อนครับ